แล้วฟรีคิกลูกนี้ราฮีมเจ้าเก่าครับซาฟิกราฮีมครับครึ่งหลังมาเลเซียบ้าแล้วครับขึ้นนำไทย 3-0 ครับ โอ้แย่แล้วครับแบบนี้ครับสกอร์รวมเราตามหลังเขาแล้วครับ 2-3 โอ้โหยิงอย่างสวยครับซาฟิกราฮิมดูปั่นเลี้ยวมาเสียบมุมเข้าไปเลยครับกวินหมดสิทธิ์ไทยเราครับฟรีคิกบ้างครับสารัชยิงมาติดเซฟครับแล้วก็ชาลิวชับปุย ตีไข่แตกครับไล่มาเป็น1-3ครับโอ้โหดีใจใหญ่เลยครับซิโก้นี่ครับน้องหล่อของพี่ครับชาลิวชับปุย สารัชยิงมาก่อนติดเซฟครับมาแล้วชับปุยครับ เร็วเหลือเกินไทยเราลุยขึ้นมาเอาละครับฝากมาครับเอเคนไอให้ข้างในมาครับชนะทิพย์เมสซี่เจโอ้ย2-3ครับไทยเราไล่มาครับในเกมนี้ครับแต่สกอร์รวมเราแซงครับ 4-3 อีซ้ายครับของเมสซี่เจ ดูอีกทีครับ จับก่อนแล้วก็ใส่มาเลยครับตุ้มหายไปเลยครับ โอ้โหจบเกมก็เราแพ้เขาครับ 2-3 แต่สกอร์รวมชนะ 4-3 ครับได้แชมป์ครับ ปี 2014 ครับบอล AFF